ขาตั้งมือถือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญกับการ live stream ถ่ายวิดีโอต่างๆ โดยที่ตัวขาตั้งมือถือเหล่านี้ก็มีระดับราคาที่แตกต่างกันไป ทาง channel ของเราก็เคยรีวิวขาตั้งมือถือราคาประหยัดกันมาหลายตัว ในวันนี้พิเศษจริงๆก็คือเป็นขาตั้งมือถือที่ราคาเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง คลิปนี้ PGS OON กับผมผ่องธันรัตน์พงษ์คณะเจริญ จะมารีวิวใช้งานให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แนะนำ channel กันสักนิดนึงนะครับ channel PGS OON ของเราก็เป็น channel ที่รีวิวสินค้าเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย เข้ามารับชมกันแล้วก็กด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ เจ้าตัว stand มือถือตัวนี้นะครับ แกะกล่องออกมาภายในก็จะมีอุปกรณ์ สี่ ชิ้น มีฐานรอง มีตัวแกน มีตัวจับมือถือ แล้วก็มีหัวที่เป็น ball head เอาไว้จับกับตัวใส่มือถืออีกทีหนึ่งนะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกทั้งหมดเลย ข้อสังเกตนิดนึงก็คือตัวสกรูของหัวบอลตัวนี้จะมีความไม่ค่อยแน่นนิดนึงนะครับ เราก็หาไขควงเข้ามาขันเข้าไป การประกอบการใช้งานตัวนี้ข้อต่อทั้งหมดจะมีเกลียวที่สามารถต่อเข้าหากันได้ทุกชิ้นเลยนะครับให้เราไขเข้าไปปุ๊บ ถึงแม้ว่าตัววัสดุจะเป็นพลาสติก แต่ความแข็งแรงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตรงส่วนหัวสกรูของตัวฐานนะครับ ถึงแม้จะเป็นพลาสติก แต่ก็เป็นหัวขนาดสามส่วนห้า สามารถเอาขาไมค์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เอามาเมาส์ใส่เข้าไปใช้เป็นขาไมค์ได้ด้วยนะครับ ทั้งตัวด้านบนขันเข้าไป ตัวใส่มือถือก็เปิดออกมาแล้วก็ ปุ๊บเข้าไป ก็จะมีความแน่นนะครับ สามารถปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ตามการใช้งานของเราเลย ที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือตัวแกนตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับความสูงโดยที่สูงสุดเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ต่ำสุดก็ประมาณสัก ยี่สิบ เซน เมื่อเราปรับเป็นความสูงที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาหมุนล็อกที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้แน่นก็จะใช้งานได้เลยนะฮะ ในส่วนของตัวหนีบมือถือที่ด้านขอบซ้ายขวาก็จะมีโฟมมาให้ด้วยนะครับ ก็คือกันไม่ให้มือถือที่เราใส่มาเนี่ยมันเป็นรอย การใช้งานก็สามารถเอามือถือของเราเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย ตัวยึดมือถือก็แน่นหนาดีไม่มีความรู้สึกว่าก้องแก๊งเลยนะครับ เราสามารถปรับเป็นมุมที่เราต้องการแล้วเรามาหมุนแน่นที่ด้านหลังอีกทีหนึ่งเพื่อรักษาตำแหน่งที่เราต้องการ ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วสามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง live stream หรือว่าบางท่านอาจจะใช้มือถือเป็นกล้องสอง กล้อง top view พวกนี้สามารถปรับแต่งตัวแกนตรงนี้นะครับ ได้ทั้งแนวมุมเงย มุมก้ม นี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับ ตอนที่ ใช้ขาตั้งตัวนี้ ถ่ายมุมก้มมานิดนึงในกรณีที่เราจะต้องการทำรีวิวเป็น top view หรือว่าเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ ก็สะดวกมากเลย ตัวเราเนี่ยสามารถมองผ่านตัวจอรีวิวแกะสินค้าได้ ถือว่าราคาคุ้มค่าสุดยอดไปเลย การใช้งานก็โอเค เกินราคาไปมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ลงไปดูกันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับผม